ข้อดีของฉนวนกันความร้อนแบบถอดได้ หลายคน คงเคยใช้ฉนวนกันความร้อนแบบถอดได้นะครับ หลายคนยังไม่เคยใช้แล้วก็ มีอีกหลายคนเหมือนกันที่กำลังคิดจะใช้นะครับ ฉนวนแบบถอดได้เนี่ย เหมาะกับงานที่เรียกว่าต้องถอดเข้าออกบ่อยนะครับ งานซ่อมบำรุงหรือว่างานที่ต้องมีการตรวจสอบ หรือว่ามีการเปลี่ยนรายละเอียดในการผลิต แล้วก็ต้องแกะฉนวนเนี่ย ออกมาด้วยทุกครั้งที่มีการทำงานพวกนี้นะครับ การเลือกใช้ฉนวนแบบถอดได้เนี่ยถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่า ถ้าเทียบกับฉนวนแบบดั้งเดิมหรือฉนวนโลหะเนี่ยฉนวนแบบถอดได้ก็จะมีความดีนะครับ หรือข้อดีอย่างน้อย 10 ประการดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 กันความร้อนได้ดีกว่า หรือว่าเทียบเท่ากับฉนวนกันความร้อนแบบดั้งเดิมที่ปิดทับด้วยโลหะ ข้อที่ 2 สามารถเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนแบบถอดได้เนี่ยให้เหมาะสมกับอุณหภูมิในแต่ละช่วงได้ อันนี้สำคัญนะครับ เช่น บางทีอุณหภูมิเราแค่ 250อะนะครับทำไมเราต้องไปเอาฉนวน ที่ทนได้ถึง 1,000 องศาซีมาใช้แล้วราคามันก็สูงนะครับ อันนี้เรียกว่าเกินความจำเป็นหรือว่า over spec ไป อันที่ 3 มีความสะดวกในการใช้งานนะครับ เช่น สามารถที่จะแกะ ออกมาตรวจสอบความผิดปกติ หรือว่าการซ่อมบำรุงตามระยะเวลาแล้วใส่กลับเข้าไปได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ 4. ปลอดภัยไม่มีฝุ่นพิษจากใยหินแล้วก็ไม่คันนะครับ ไม่ระคายเคืองผิวหนังเหมือนฉนวนแบบดั้งเดิม 5. ไม่ต้องการเครื่องมือพิเศษในการถอดใส่นะครับ 6. ถอดใส่ได้รวดเร็วแล้วก็ทำให้ลดเวลาในการทำงานหรือว่าซ่อมบำรุงไปได้มากนะครับ ข้อที่ 7 อายุการใช้งานเขายาวนานนะครับ เพราะว่ามีความทนทานมากกว่าฉนวนแบบดั้งเดิม 8. เราสามารถที่จะออกแบบ ฉนวนถอดได้เนี่ยให้ทนต่อสภาพแวดล้อมได้นะครับ เช่นเราบอกว่าเราต้องการให้มีคุณสมบัติกันน้ำกัน UV หรือว่ากันกรดด่างเป็นต้น ข้อที่ 9 ราคาถูกกว่าฉนวนแบบดั้งเดิม เมื่อหารด้วยจำนวนปีที่ใช้งานหรือว่าหารด้วย Service Life นะครับ ข้อที่ 10 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าฉนวนแบบถอดได้เนี่ยเขาใช้ซ้ำได้นะครับ แล้วก็ซ่อมได้นะครับ สมมุติเขาฉีกขาดเนี่ยสามารถที่จะซ่อมได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ อันนี้คือข้อดี 10 ประการของฉนวนกันความร้อนแบบถอดได้ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ